สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่อง KurtZa นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเฟซนะครับ ก็เท้าที่หลักจะเป็นซ้าย 5 ขวา 4 นะครับ ถ้าพลังงานนี่ก็จะ 10 หลอดเต็มนะครับ ถ้าสเกลมี 4 ดาวมูลค่าในตอนนี้ก็คือ 225 ล้านนะซึ่งเป็นราคาที่แพงมากๆ แล้วตอนนี้ก็ขายไม่ออกด้วยนะครับ โอ้โห ใคร คือตัวเนี้ยผมตั้งใจซื้อเพราะว่าเด็กแมนยูไง ใจมันรัก คือถ้ามันไม่ใช่แมนยูที่ผมก็ไม่ซื้อหรอกเอาจริงอะโหแต่ใจมันรักไง ใจมันรักไงครับ <laughs> ส่วนตัวนี้ก็จะ train ประมาณ 20 นะ ก็ไม่ได้ train เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ กับเทพเฟสของเรานะ มาดูไส้ในกันนะครับ ว่าไส้ในเป็นไงก็จับประมาณนี้นะ นี่ ก็ไส้ในก็ผมว่า เขาเนี่ย work rate เนี่ยสูงๆด้วยนะ แต่ข้อเสียใหญ่ๆคือตัวเล็กมากครับ น้ำหนักเบา ชนก็ล้มนะเอาจริงคือตัวแม่งเล็กอ่ะ ชนไงก็ล้มนะครับ มัน เบาหวิวอ่ะ เอาจริงๆนะในงบ200 ล้านนี่ผมว่านะ ไปซื้อตัวอื่นดีกว่า <laughs> เอาผมพูดจากใจเลยคือว่าไปซื้อตัวอื่นดีกว่านะครับ เพราะว่าเฟซมันแพงด้วยนะ แถมมันก็ ดีนะ ดีแต่ไม่เหมาะตัวต่อตัวนี่คือตัดทิ้งได้เลยนะ สำหรับผมไปเล่นมาแล้วเนี่ย ทั้ง2โหมด Manager กับตัวต่อตัวเนี่ยผมคิดว่าเฟสเนี่ย เก่ง Manager มากนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะ มาดูดับทีมของฝั่งนี้นะ มา นี่ไอ้ยอนครับโมดิช เฮ้ยคาซิยาสฟิลิปลามดีมาเรียด้วยนะทีมเราก็ไม่ใช่กากานะครับ นี่ ดูมาเริ่มเกมนะ โอ้โห เริ่มมาละ มา ก็ จะได้มาลองเฟซให้ดูด้วยนะครับ มา ว่า เนี่ย คือผมเอาเฟซมายืน CAM นะ ทั้งที่ไม่ใช่ตำแหน่งของเขาด้วยซ้ำนะครับ คือเขาจะไม่ค่อยมีบทสำหรับตำแหน่งนี้สักเท่าไหร่นะดู นี่ผมจะมาทดสอบความแข็งครับ นี่ไง ผมพูดแล้วนะ บอกว่ามันโดนชนง่ายนะ แล้วตักบอลได้ครับ เฟซดอกนี้เราหาช่องแล้ววิ่ง ไม่วิ่งต่อครับ หยุดก่อน เฟซบอกไม่วิ่งครับ ไม่วิ่งพอครับ เหนื่อย <laughs> นะโอ้บอลนี่ไหลเริ่มมาแล้วนะ เด็ดเวทครับ บอลอยู่ดี มา ตอนนี้ผมคุมดาวี่อยู่ ดาวี่มาส่งให้ใครวะเนี่ย ไม่เห็นชื่อ เฟอร์บินโย และโมดิชยิงก่อนเลยครับลูกนี้ เฟอร์บินโยมองออกให้แบร์นาโดครับ แล้วสวนเร็วเลยครับ สวนมาแล้วครับ ส่งให้เทเฟส นี่แล้วโยนยกข้ามมาครับ แล้วตอกติดครับผม โอ้โห เสียดายนะลูกนี้ เสียดายมาก แล้วเกือบดักได้นะครับเทพเฟส เนี่ยทุกคนลองเอาเฟสมาเทียบกับทุกคนแบบว่ากล้องหลังผมนะทุกคนดู เฟสเหมือนเด็กเลยนะ มองไกลๆนี่ยังกับเด็กน้อยเลย ตัวแม่งเล็กมาก ตอนนี้บอลอยู่ที่เฟอร์บินโญครับ นี่มาแล้วครับ บอลอยู่ที่แบร์นาโดครับ ส่งคืนไม่ได้ครับโดนเบียด โอ้โห ฝั่งเขานี่ไล่บี้อย่างเดียวเลยนะ น่ากลัวมาก นะแล้วก็บอลอยู่ที่โยฮันครับนะ มาแล้ว มาแล้วโอเค ตัดได้ครับเฟอร์บินโญแล้วส่งโอ้โหติดอีกครับผมเสียบอลตลอดเลยนะ เสียบอลตลอดนะครับ แล้วยิงเลยแล้วโคเบลเซฟแบบโอ้โห มาแล้วครับคอสมาแล้วเฟอร์บินโญมองออกได้ครับ แล้วเขาซัดจะติด แล้วก็โอเคครับ โอ้โห นึกว่าโดนครับ โอ้โห จะตอกหลบมา แล้วสวนครับ แล้วเลวานสวนมาแล้ว แล้วมาสวนแล้ว แล้วสวนแล้ว แล้วสวนแล้วเห็นตัวเติม เห็นตัวเติม เห็นตัวเติม ส่งยิง สวนครับเน็ตเวทครับ ผมยิงได้ครับ1 ประตูครับ1-0ครับ ในนาทีที่45นะครับ โอ้โหเกือบหมดเวลาซะแล้ว โอ้โห รอดได้ไงเนี่ย ดูครับลูกนี้ครับหยอดมาด้วย ยิงเลย โอ้โหสวยจริงๆ มาโอ้โห แล้วเป่าจบเลย นะ แล้วเขากดนิ้วโป้งออกมาครับมาดูครึ่งหลังกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มาเปิดบอลที่เลวานครับ คาริมเบนเซม่าครับ ส่งให้เฟอร์บินโญ ส่งให้โจทานดาวิโอ้โห แล้วติดดีมาเรีย แต่เขาจะสวนยังไง แล้วติดเน็ตเวท โอ้โห โอ้โห แข็งจริงๆ โอ้โห โอ้โหฟาวเลยครับลูกนี้ ไม่ฟาวได้ไงนะ เล่นแรงกันมากเลย เฟสครับ คุมเฟสพยายามดึงอยู่นะ มาครับบอลอยู่ที่โยฮันครับนะครับ มาแล้วเดี๋ยวผมสั่งบอลวิ่ง แล้วมาแล้วครับเบนเซม่าได้สวนได้ตอกออกมา แล้วปั่นโค้งๆเข้าประตูไปเลยครับ คาริมเบนเซม่านะครับผม ตัวนี้โคตรโหดครับ ใครบอกกากนี่อยาก เถียงที่สุดนะ เก่งมากครับตัวนี้ เดี๋ยวมาปั่นโค้งเลย นี่คืออยู่ในแรงประมาณ700,000กว่าๆนะครับ 780,000นะ ประมาณตำนาน3เน็ตเวทครับ บอลอยู่ที่ฟิลิปลาม อยู่ที่รอยคีเดอะบอย โมดิช เขาสวนมาทางปีกครับ ปีกซ้าย แล้วจูฮอนคัตมาล็อกหลอกหนึ่ง แล้วติดวิดิต โอเคครับ รอด โอ้โห เสียบอลอีกแล้วครับ แล้วฟาวเลยเฟสได้ฟาวเลย ด้วยความตัวเล็กของเขาแล้วเนี่ย เรียกฟาวง่าย <laughs> เรียกฟาวง่ายมาก ตัวเล็ก เฟสครับ เนี่ยสังเกตครับ เฟสแทบไม่มีบทบาทอะไรในตำแหน่ง CAM เลยนะ นี่ครับเขาด้านล่างว่างแล้วเขาโยนมาแล้วครับ แบร์นาโดครับ เลือกที่จะเปิดมง โอ้โห เลวาน นิดเดียวจริงๆ เกือบได้แล้วนะลูกเมื่อกี้ ขาดแค่มงครับ เนี่ยตอนนี้เฟสไม่มีแบบว่า ข้อดีอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ นี่ อันนี้ผมพยายามแบบว่าจะลองเลี้ยงครับ ดูโดนเบียดครับ เนี่ยหายเลย เบียดที่หายนะครับ เฟส เดี๋ยวเขาแทงมาแล้วไม่ผ่านวีดิกเราอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเฟสมาแล้ว เลนเช้งต้องส่งครับเพราะว่าไม่ไหวนะ เอาตัวไปปั้นเกินนะ แล้วมาแล้ว โอ้โห ติด เลวานดอฟสกี้นะครับ ตัวนี้ก็เก่งนะครับ เห็น 90 ล้านนี่ โอ้โห เก่งนะเลวานเนี่ย บักจัดนะ บอลโยนครับนะครับ มิลิเตาครับ เดอะบอยล็อกหลบมาแล้วเฟอร์บินโยเก็บได้ครับ แล้วเป่าเลยไหม เป่าเลยไหมจาน สวยมากครับ โอ้โห ชนะได้นะ เขาเล่นตึงนะ เขาเล่นตึง เขาพยายามบี้นะ ไป เดี๋ยวผมไปลองในโหมด Manager กันเลยดีกว่า ไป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 มาครับ มากันที่โหมด Manager นะครับ มาเปลี่ยนสนามก่อน มาครับ แล้วก็มาดูแท็กติกนะวันนี้มาแจกแท็กติกนะ นี่ครับแท็กติกของผมก็จะประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็อยู่ใน rank ตำนาน2นะครับ นี่แท็กติกนะครับ แผนก็จะเป็น 4-2-4 นะ ใครเอาไปใช้ได้นะ กำลังตึงกำลังตึง ไป ตัดมาที่ในเกมแล้วนะครับผมก็มาเจอกับคนนี้นะ โอ้โห ทีมเขาก็ เฉยๆนะครับ ก็ ถือว่าเก่งนะ ในเสียง 4-2-4 นะครับ เฟสยืนตรงตำแหน่งแล้ว จะมีบทบาทมากครับ เพราะว่าตัวมันจะดูเก่งขึ้นมาเลยนะ AI จะดูดีมากครับ มาแล้วครับผมมาคาร์ดฟอร์ดเขายกสูงมาเลยนะ โอ้โห ก็ไม่ผ่านบิลิเตาผมนะ เอ็ดเวดครับ ได้บอล บอลอยู่ที่เฟสแล้วนี่จ่าย แบบโอ้โห ชนล้มเลยครับ เบนเซม่า เขาโยนมาอีกแล้ว แล้วลูกนี้ โอ้โห ชิปข้ามหัวง่ายๆเลยครับ มาคัสแรชฟอร์ด โอ้โห ลูกนี้อายจริงๆ ชิปง่ายๆเลยครับ โอ้โห ดู ลูกโยนของเขานะ ไม่ล้ำหน้าด้วยนะจาน โอ้โห สุดยอดจริงๆ แล้วโอ้โห โคเบลทำอะไรไม่ได้เลยครับ มาครับ มาอยู่ที่คาริเบเซม่าเล่น กับเฟสครับ เบนเซม่าส่งให้แบร์นาโดซิลวา ซิลวาทำไงครับ ส่งให้เบนเซม่าครับ เลวัน แล้ว ยิงเลยครับ โอ้โห ตีเสมอได้ครับ ในทีที่ 15 นะ สุดยอดครับ ตีเสมอได้นะ เฮ้ย ใช้ได้ครับ ใช้ได้เก่งครับ สวย ลูกนี้ครับ เบียดไม่ล้มครับ แล้วยิงคมๆเลย มาที่ ตอนนี้เขาได้เริ่มบอลครับ โอ้โห เขายกสูงมาอีกแล้ว เขายกมา แล้วผ่านด้วยนะ โยนมา แต่ไม่ผ่านทีเตาครับ โอเคครับ มงออกได้ครับ ลูกนี้ เน็ตเวด เบนเซม่าครับ เล่นกับเฟสครับ เฟสยกขึ้นบนครับแบร์นาโดครับ แล้วล็อกมาแล้วส่งให้เฟสครับตัวนี้แล้วแทงเข้าในแล้วฮะแล้วเฟอร์บินโยยิงเลย โห วิ่งสอดมาเลยนะครับมาดูลูกมงกันครับมา คอร์สมาแล้วโอ้ยออกนะ ไม่ได้แล้วเอ้า ได้เฉยเลยนะ <laughs> เขาเปิดมาแล้วครับตัวดีตัวโอ้ โห นิดเดียวจริงๆนะออกเลยออกไหมออกไหมดาวีได้อยู่ บอลอยู่ที่มิลิเตามิลิเตาส่งให้คาริม คาริมยกขึ้นบนมาส่งให้เดเฟส แบร์นาโดซิลวาซิลวาทำไงครับทำไง แล้วกลับมา เปสโตนี่โตนี่คอร์สเลวานมงโอ้โห ลูกมงทำอะไรไม่ได้จริงๆครับผมโอ้โห กันนะกันดีนะวีดิต เอ้าไม่มงอีกหลุดเดียวอีกครับ ดาวีบี้แล้วโอเค เซฟครับ เซฟของโคเบลนะ ประชดประชันลูกแรกของแรดฟอร์ด <laughs> โอ้ยแต่เขาคอสมาอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่ได้อยู่แล้วนะบอลอยู่ที่เลวานมาแล้วครับดาวีบี้ขึ้นมาแล้วอ้าวแล้วเป่าเลยจานโอ้โห แล้วเป่าเลยครับจานคนนี้ มาดูที่ครึ่งหลังครับ บอลอยู่ที่เบนเซม่าส่งให้เทเฟสเฟสส่งให้ เล่นคู่ครับเล่นคู่เฟสมาแล้วครับ ต่อบอลอย่างดี มาแล้วเฟสยิงไกลเลยครับ เหมือนเอามุมนะ แต่ว่าไม่ได้ครับเพราะไม่ได้เซฟ <laughs> เฟสนะครับเมื่อกี้เฟสยิง โอ้โห ฟอร์มหมดเหมือนในชีวิตจริงเลย มาแบสโตนี่เอา สวยครับ เฟสสวย มาแล้วครับคาริมเบเซม่าบอลอยู่ที่แบร์นาโดซิลบาโอ้ย เสียง่ายๆเลยนะ ลูกนี้โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ลิเตา เกือบครับเกือบครับลูกเมื่อกี้ เสียวใจแบบว่าเสียวมากครับเมื่อกี้ เกือบโดนนะแล้วคอร์สไหมคอร์สมาโอ้ยฟูปินโยแล้วเฟสทำไงซัดไกลครับเฮ้ย เฟสซัดไกลครับ อุ้ยแคปรูปก่อนแป๊บนึงนะแคปโอเคครับได้รูปครับได้รูปแล้ว อุ้ยลูกนี้ครับเฟสสวยมากครับยิงไกลนอกกรอบครับ โอ้โห เข้ามุมครับผม มุมบนขวาเลยครับ ยัดเต็มเต็มโห สวยจริงๆนะลูกเมื่อกี้สอดยิง โหมาครับ เล่นต่อครับจะโดนไหมครับ เอ้ย เปิด โอเคครับ มิลิเตามง โอ้โห ก็จะยังอึ้งกับเฟสอยู่นะครับ ยิงได้ยังไง <laughs> ยิงได้ไงนะแต่ยกมามั่วแล้ว แล้วเกมเหลือ 80 นาที แล้วเขาจะทำยังไงครับเนตเวดเอาแล้วครับ ติดเลี้ยงแล้วเขาคืนมาที่ดาวี่ แล้วคืนมาที่โอ้โห ตอนนี้บอทเริ่มยื้อแล้ว มาแล้วครับ แทงขึ้นบนมาเหมือนจะออกนะ เวทวิ่งไม่ทันนะเหนื่อย แต่เหมือนว่าน่าจะหมดแล้วนะครับ ทุกคน 87 แล้วเนี่ยลูกนี้โอเค เรียบร้อยครับ รอดครับ ชนะแล้วครับทุกคน สวย โอ้โห ไม่มีเทพเฟนี่แพ้นะครับ โอ้โห สุดจริงๆนะยิง โอ้โห ยิงไกลด้วย ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับการรีวิวนะครับผม เทพเฟสนะครับมาผมคิดว่า signature ดีมากครับ โอเค ก็พูดแค่นี้นะ เจอกันครับ